สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับนำแนวทางหวยฮานอยครับประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ครับมาให้พี่ให้น้องให้ FC ทุกๆท่านได้เป็นแนวทางกันครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ ช่องของแอดมีเฉพาะใน YouTube เด้อครับลงเฉพาะ YouTube ครับหากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นการ แอบอ้างคัดลอกเอาไปใช้โดยบ่ได้รับอนุญาตครับเป็นการเอาเปรียบกันเนาะครับ ครับเมื่อวานนี้มาเบาๆครับให้วิ่งรูด86มาแต่6ครับ เขาตัวเจาะปกติครับเขา6เก้าล่างเนาะครับ ระวัง4 4กับมาวิ่งรูดครับ เขาเบาๆครับเมื่อวานนี้ ครับ มาเบิ่งเลขเด่นเลขวินเลขชุดมื้อนี้ครับ34802ครับ ผู้ใดถนัดจับวินก็จับครับ34802วิ่งรูดเป็น3กับ4ครับ ตัวเดียวครับตัวเดียวเน้นๆเป็น4ครับ เบิ้ลก็เป็น44เนาะครับ หวยฮานอยก็ออกแปลกๆครับเดี๋ยวนี้ออกซ้ำแต่ตัวเก่าครับ3น้อยก็ได้ แนวทาง2ตัวเจาะครับ30 32 34 38 40 42 45 48แนวทาง3ตัวครับ348 482 280 342 302ครับ ครับ มาเบิ่งตัวกันหรือว่าตัวระวังครับ ระวัง0ครับ9080นี่แหละครับ ครับ เน้นไปที่9080นะครับ0ครับ ครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณครับสำหรับกำลังใจดีๆที่คอมเมนต์ มาเป็นกำลังใจให้กันครับ ครับถ้ามักก็เป็นกำลังใจให้กันครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งครับสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ